ละครที่คนไทยค้นหามากที่สุดใน Google ปี 2565 เปิดโผ 10 ละครยอดนิยม ที่ได้ใจคนดูเรตติ้งดีสมกับที่รอคอย 10 ละครฮอตที่คนไทยค้นหามากที่สุดในปี 2565 ผลงานซีรีส์ละครของ Google จากข้อมูล Google Trending Search คำค้นหายอดนิยมของแต่ละปีเกิดขึ้นจนทำให้มีการค้นหาคำเหล่านั้นเป็นจำนวนมาก 10 โฉมโฉดกรีน อัษฎาพร สนยุคพิมพิมประภา เมื่ออดีตที่ผิดพลาดกำลังตามมาทำร้ายทวงคืน เราจะนั่งนิ่งยอมรับชะตากรรมหรือจะลุกขึ้นสู้เพื่อคนที่เรารัก 9 Business Proposal เรื่องราวของชินฮาริ เป็นสาวออฟฟิศที่ยังถือครองสถานะโสดสนิท เธอมีเพื่อนผู้ชายที่ใกล้ชิดและแอบชอบเขามายาวนาน แต่กลับมารู้ทีหลังว่าเขามีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว เธอจึงเศร้าและทำใจลำบากกับเรื่องนี้ 8 สร้อยสบันงานายณภัทรเสียงสมบูรณ์ รับบทเทียนประกบคู่ครั้งแรกกับนางเอกมากความสามารถ ใบเฟิร์นพิมชนกหรือวิเศษไพบูลย์ในบทสบันงาหรืองาม ผลงานของเมเกอร์เจกรุ๊ปจำกัดโดยนกจริยาแอนโฟเน่ จากความพยายามกลายเป็นความทะเยอทะยานและหยิ่งเกินกว่าจะพ่ายแพ้ แต่ยิ่งแสวงหากลับยิ่งหลุดลอยมีเพียงความรักจากหัวใจของชายแสนดีชื่อเทียนเท่านั้นที่พร้อมจะปกป้องตลอดไป 7 สามีชั่วคืนพระเอกหนุ่มหล่อยูโร ยศวัฒน์ทวาปีประกบคู่นางเอกหน้าสวยพิงพลอยประภาวดี ชาญสมรที่จะมารับบทสุดท้ายร่วมด้วย บอม พงศกรโตสุวรรณแพรวเชอมาวีสุวรรณพานุโชค 6 Big Mouth เรื่องราวของพักชางโฮเขาเป็นทนายความที่เป็นเรทคว้าชัยชนะในศาลเพียงแค่ 10% เท่านั้น เขาเป็นคนพูดมากและพูดไปเรื่อยทำให้ใครๆ ก็ตั้งฉายาให้กับเขาว่า Big Mouth 5 สิเนหาสารีใบเฟิร์นพิมชนกที่จะพาทุกคนไปร่วมกันไขปริศนาที่ถูกซ่อนไว้บนผืนผ้าสารีงานนี้เป็นการโคจรมาเจอกับพระเอกหน้าคมชอน จินดาโชติร่วมด้วยแหม่มคัทลียา ริชชี่อรเนตรก้องวิทยา 4 เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ คู่จิ้นสุดปัง เข้มหัสวีพักพงไพศาลและมุกดานรินทร์รักกลับมาพบกันอีกครั้ง ฟินปนฮาไปกับเข้มมุกดาในบทบาทใหม่กับเรื่องราวของหนุ่มบ้านไร่ที่ตกกระไดพลอยโจรกลายเป็นผู้บ่าวกำมะลอของสาวไฮโซเพื่อข้อตกลงบางอย่างภารกิจพิชิตใจแม่ยายและความรักสุดชุลมุนจึงบังเกิด 3. คือเธอนำแสดงโดยมาริโอ เมาเลอร์และยายาอุรัสยาสเปอร์บัน เมื่อเธอเปลี่ยนให้คนเลวอยากเป็นคนดีและเธอเปลี่ยนให้เขาคนนี้ร้ายกว่าที่เคยเป็นจากคนแปลกหน้าสองคนที่อยู่คนละโลก ซึ่งเป็นการพบกันครั้งแรกของสองซุปตามาริโอและยายาอุรัสยา นอกจากนี้ยังได้สาวหน้าเก๋ออกแบบชุติมนต์จึงเจริญสุขยิ่งมาร่วมงานอีกด้วย 2. ด้วยรักและหักล้างเรื่องราวของเมื่อพันธิวาถูกพูดถึงด้วยคลิปลับในงานแต่งของเธอกับภูรีนัททำให้เธอต้องจากไปมีนาพยายามหาตัวคนร้ายที่เป็นคนสลับคลิปลับกับพรีเซนเทชันในงานแต่งแต่กลับกลายเป็นว่าการสืบค้นความจริงของมีนา 1. ใต้ล่า ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ